แบบว่ายังไม่ได้
พี่ขอโทษ
คือเขาเขาเขาค่อนข้างจะ อืม
เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดแล้วก็เป็นคนช่างเลือกในสิ่งที่ดี
อ่า
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ พยายามจะทำให้มันได้
อ่า
ดีที่สุด
แสดงว่าเราเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเพราะเขาเป็นคนช่างเลือก
อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างเดียว
แล้วในฐานะต้าเหนิงเรามี
ครับผม
guideline ให้ไหมหรือว่ามีการใบ้ว่าฉันชอบแบบนี้เธอจะต้องแบบ
จริงจริงๆไม่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าจริงๆชีวิตพวกเรามันขึ้นอยู่
ระวังเราหลบหลบเด็กๆหลบก่อนลูก
มีใครเป็นอะไรไหมคะ
ยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นการวิธีแบบ
เออการไม่ที่ดูแลเหนือของเอก
พระเอกปกป้องนางเอกช็อตนี้
เออเออ
เออ
แบบว่าฟุบเข้ามาในอ้อมอก
เพราะว่าเราโอบเลยเมื่อกี้
ใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ใคร
ใช่
ใช่เขาโอบเลย
ใช่ เลย
อ้อมอกเลยแบบ
ไม่ไม่เมื่อกี้ผม
อ่านั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ปกติในชีวิตพวกหนูเองค่ะ
เออ
ไม่เขาโอบเราพาออกไป
เออเขาเป็น
ออฟ
เขาไปก่อนเขาไป
นะ
ไม่เมื่อกี้ผมมีจังหวะตกใจนิดนึงแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าโอ๊ยหนึ่ง
ก่อนค่ะ อ๋อมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ก็คือเราจะไปแล้วเมื่อกี้
ไปแล้วเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไปแล้วครึ่งตัวแล้วก็เอ๊ะมาด้วยกันหันกลับมา
จะไปแล้วเมื่อกี้
แต่คือแต่คือถ้าเมื่อกี้ถ้าอะไรเกิดขึ้นนี่คือเขาไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้เขา อุ้ย
เขายืนดูอยู่
อะไรอ่ะยืนอยู่
ไม่เพราะเห็นเหนิงก็นั่งมองอยู่เอาไฟมันดับแล้วทำไงต่อดีควันมาแล้ว เออเป็นไงบ้างเหตุการณ์เมื่อกี้มันตกใจแค่ไหนกับ
เอ่อถ้าเกิดโดยพื้นฐานชีวิตหนูมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างโอเคค่ะ
เออ
แต่เจ๊ถ้าจะตกใจมากเพราะว่าไปเลย
reaction reaction เร็ว reaction เร็ว
เออ
เมื่อกี้เราถึงเมื่อกี้เราถึงไหนกันนะ
เรื่องวาเลนไทน์ของเราเนี่ยแหละ
เรื่องวาเลนไท
อ๋อเออเออ
อ๋อ
น์
โอเค
อ่ะเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นช็อตพิสูจน์รักแท้ไปแล้ว
เออ
ซึ่งไม่มีเลย ก็เลยรู้แล้วว่าไม่มีเลย
นี่เขาคิดได้ตอนหลังไงตอนหลังเราโอบแล้ว
เออ
ดีนะที่คิดไม่ได้เมื่อกี้
อ๋อถ้าเมื่อกี้ก็คือไปก่อนแล้วหันมาอ้าว
เมื่อกี้ไปแล้วด้วยแล้วก็
เอา
ไม่แต่ว่าแต่ว่าเจเขาไปออกรายการว่าเหนิงอะเป็นคนที่เหมือนว่าเลี้ยงเขามาเลี้ยงด้วยลำแข้งดูแลเขามาจนเขาแบบว่ามีทุกวันนี้
ไม่น่ารอด อ๋อครับ
เออจริงๆก็เหมือนเหมือนพอโตมาด้วยกันเวลามีอะไรก็จะแบบเหมือนปรึกษากันตลอด
อืมแต่ว่าหนึ่งเขาจะมีความฉลาดและไหวพริบดีกว่าหน่อย
เออ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะ
เขาก็เลย ไม่ใช่ เขาก็เลยจะคอยแบบแนะนำผมแล้วก็แบบเหมือนบอกว่าอันไหนผมควรทำไม่ควรทำอะไรเงี้ยครับ
อยากให้เจอธิบายคำว่าเลี้ยงด้วยลำแข้ง
ดีๆนะ
ยังไม่ได้ตอบ
อืม
ทำไมคิดนาน
เลี้ยงด้วยลำแข้งในความหมายของผมเนี่ย
อาจจะไม่ได้อ่อนหวานมาก เพราะว่าบางทีเออหนูเออใช่
ไม่ได้เออไม่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนหวานแต่ว่าตรงไปตรงมา
เออ
อ่ามันก็เลยทำให้เราแข็งแรงขึ้น
เออเออ เราก็ทำให้ผมแข็งแรงขึ้นครับ
ทำไมทำไม ครับผม อ่ะเจเจหนึ่งเราต้องพี่อาร์
โอเค
โอเค